โอ้ เกี่ยวค่ะเกี่ยวแน่เกี่ยวจนความ โอ้คนขับก็คว่ำครับ
เป็นต้นดาวี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จะมาเอารถเกี่ยวข้าว จะมาทดสอบจับเวียน
ครับ <laughs> โอเคปะน้องแพลงก์ตอนจะมา เล่นรถเกี่ยวข้าวนะครับ โอเคไปกันเลย ไปไปเดินไปสิลูก ไป
ไปหนึ่ง
ไปวิ่ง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 สมุนสองตัว
สอง
ไปเลยวันนี้ไปตลาดนัดมาได้อะไร
มาได้รถ
ได้รถนี่เลย <laughs> ถือไว้ก่อนสิแพลงก์ตอนถือไว้ก่อนอย่าเพิ่งเล่น นี่น้องแพลงก์ตอนได้รถเกี่ยวข้าวนะคะ โอเค โอเคได้รถเกี่ยวข้าวแล้ว โอเคใครที่กำลังจะเกี่ยวข้าวนะครับติดต่อได้ที่น้องแพลงก์ตอนนะครับแพลงก์ตอน TV นะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าแพลงก์ตอน TV นะครับ ได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยเลยนะคะ เต้าหู้ อย่ากัดน้อง รับจ้างเกี่ยวข้าวก่อน โอ้ยสมุนสองตัว เอาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวครับโอ้ เอาแตงไทย เอาแตงไทยคืนเอาแตงไทยคืน เร็ว เอาแตงไทยคืนรถแตงไทยคืนรถเอ้ารถคืนกล้องเฟื่องแล้วมานี่ โอ้ พอแล้วเต้าหู้ โอ้ รถชนหมาโอ้ย โอ้โอ้โอ้เครื่องแรงมากเลยครับเครื่องแรงจังเลยครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงจนเกือบจะพังแล้วครับ โอ้
รถเกี่ยวข้าว
รถเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าว โอ้รถเกี่ยวยังอยู่มันนี่ โอ้ โหยกล้อ รถเกี่ยวเขายกล้อบาดโว้ รถเกี่ยวเขาแรงแห้ง
หล่อ
ว้ารถเกี่ยวเขาความ โอ้ เกี่ยวค่ะเกี่ยวแน่เกี่ยวจนความโอ้ โอ้คนขับก็คว่ำครับ ว้าว
ต้องสาวรู้จำ
รองเท้ารู้สามมักหย่องขนาด เต้าหูหายโอ้มาแล้วเต้าหูมาแล้ว
ยายายา